ทำมันใช่ของทำเล่นๆนะไม่ใช่ของของที่หาง่ายๆนะ ต้องเอาเป็นเอาตายกับกิเลสนะ มันจะได้ทำมา แต่เรามีความตั้งใจ มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในพุทธเจ้านะศรัทธาในพุทธเจ้านะ ศรัทธาในพระธรรมนั่นที่พระองค์ตรัสไว้นั่นนี่เป็นตัวแทนสูงสุด ที่เรามาเนี่ย เรามาเพื่ออะไรกันเนี่ยลองทบทวนดูนะ จะมาแค่มากราบไหว้ พอ อาจารย์ท่านแสดงเราก็นั่งไปนั่งมาปวดเมื่อยขาเฉยเราก็เลยเดินไปออกกำลังขาเฉย นะรู้ว่าท่านจะพาสวดมนต์ขอพรอะไรก็เลยเดินนี้เฉยๆนี่นะ เดินเดินเฉยๆให้พวกโยมทำไปเถอะ พอดีเลยแหละท่านเป็น ไกด์ให้เนาะ
ครับ
หลวงพ่อวันนี้คนทุกตาเสียใจหลวงพ่ออยู่เสียใจทุกตาหลวงพ่อไม่ต้องพูดให้มันเหนื่อย สบายนะไม่ต้องไปพูด ให้เหนื่อยนะ
ผมก็บอกคนตุ๊กตากับคนอื่นมาว่าอย่ากังวลเลย
อืมโยนทำไม
พ่อก็ยังคุยด้วยกันกับผมว่าเออก็ไม่จะทำอะไรก็ให้เขาปล่อยเขาจัดกันไปอย่างนี้
อื มเออนะเพราะนั่นแหละให้ท่านพูดไปเถอะ ท่านรับอาสาแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
เนาะ
จริงก็ต้องขอบคุณท่านที่ท่านเสียสละด้วยซ้ำ
ใช่ เออ
ครับ
ขอบคุณท่านดีเนาะท่านอุตส่าห์เสียสละเวลามาเป็นไกด์ให้เราเนาะ เราท่านพูดเรานั่งฟังนอนฟังไปทั้งนั้นเนาะจะเป็นไรเนาะ
ครับ
พูดเป็นถือว่าเป็นเสียงเพลงไปเลยหลับก็ได้จะเป็นไรเนาะ
เพียงแต่ว่าจะเขินๆหน่อยว่าเป็นพระมา มา
เออธรรมดาแหละ
ช่วยแค่นั้นเอง
คือยุคสมัยนี้นะนะมันต้องหาจุดเด่น หาจุดเด่นที่คนก็จะเชื่อถือได้ น่าเชื่อถือน่าฟังนี่แหละนะแต่เราใช้ปัญญาพิจารณา ฟังไปพิจารณาไปเอามัน อย่าโดนไปสรุปใจความ ฟังแล้วก็พิจารณาเหตุผลอีกทีนึง ท่านก็บอกท่านก็ท่านก็บอกแล้ว ผมไปเรียนตำรับลำรามานะท่านก็พูดอยู่โดยตรงอยู่แล้วเนาะ นะนั่นแหละเราฟังไปคิดเอาไปเป็นธรรมะเอา อันนั้นดีเราจะมาปฏิบัติเอาอันนั้นดีเราก็ เอามามันก็ไม่เสียหายนี่นะ
ครับใช่ครับ
มันก็ไม่หนักนะ อันนั้นดีเราก็มาปฏิบัติเอาอันนั้นดีเราก็คือ ไม่เอามามาปฏิบัติมันก็ไม่เสียหายอะไร มัน เราจิตเรามาน้อมมา ธรรมะคำสอนพระเจ้ามาพิจารณาเหตุผลอีกทีนึงจิตมันน้อมมามา นี่เนี่ยจิตมันน้อมมาคำสอนพระเจ้าก็มาแล้วพิจารณาอีกทีนึงนะ มันถึงลงใจ น้อมน้อมความมามันเห็นตามเป็นความเป็นจริงไม่ลงใจให้ นั่นแหละ เมื่อมันลงใจให้แล้วที่มันเกิดความสว่างสวัยเกิดความสงบเยือกเย็น นะ ก็เหมือนเมื่อคืนเห็นมันนั่งที่บ้านโยมแป้ง นั่นมันคนที่บอกเหมือนหลวงพ่อมา ทำอะไรให้ดูสักอย่างสว่างจ้าทุกข้างหน้านะ นะเห็นไหมนะ อืม
ไม่กล้าถามหลวงพ่อ
อื
บอกเล่าให้แฟนฟัง
ม นะ
คือเนื่องจาก
อืม
ไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับหลวงพ่อ ก็เลยไม่ค่อย แน่ใจก็เลยต้องสอบถามหลวงพ่อว่า
เขา นี่เขาเรียกเราศรัทธา เมื่อศรัทธามากเราไม่คิดตรงจิตเป็นนอก มันก็เป็นของมันเองนะ
ครับ
เวลาเราไม่คิดเนี่ยจิตมันสงบมันจะสว่างไสวของมันเองนะ นี่เรารู้มันสว่างไสวนะ หลวงพ่อไม่ได้สว่างไสวให้เรา แต่ใจโยมติ๊กนั่นแหละ สว่างไสวเอง นี่เราศรัทธาเห็นไหม เมื่อเราศรัทธาพระเจ้าเชื่อมั่นพระเจ้า นะ นี่พระเจ้าจะบอกเราว่า ก่อนที่พระองค์แสดงธรรมให้ พระอานนท์ฟังอานนท์ การถวายเราด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอม บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอมไม่นานก็เจือจางหายไปนะอานนท์นะ แต่ถ้าเธอจะบูชาให้ถูกที่เธอต้องปฏิบัติเพื่อบูชาเรา ตถาคต อยู่ที่ไหนเธอก็ปฏิบัติได้ คิดถึงเราตถาคตตถาคตก็อยู่กับเธอนะ นี่คำสอนทั้งหลายนี่คือธรรมะคือพระธรรมที่เราตัดไว้แล้วชอบแล้วนี่แหละเป็นตัวแทนเราตถาคตนะ เธอจะไปสร้างรูปสร้างหุ่นที่ไหนอันนี้ก็เป็นสมมุติกันขึ้นมา ไม่นานก็เจือจางหายไปแม้แต่ร่างกายตถาคตยังแตกยังดับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็เห็นว่าทุกสิ่งเป็นสมมุติใช่ครับ
แล้วเธอจะไปกราบไหว้อะไร แล้วเธอจะกราบไหว้อะไรแค่หุ่นแค่สังขาร ธรรมะที่เราตัดไว้นี่แหละเป็นที่พึ่งของพวกเธอได้นะ ให้เรามาประกาศสังเวชนียสถานนะ นี่ที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่นิพพานเฉยๆนะ
ผมก็เห็นว่าเป็นเป็นสิ่งสมมุติ
ก็สมมตินี่
ใช่ครับ
นั่นแหละ ถ้าเรากราบพระเจ้ากว่าที่นี่ที่หลวงพ่อเราฟังที่เด็ก ที่วันกิเลสมันขาดสะบั้นนะ ถึงว่าได้กราบพระเจ้าเสร็จแล้วพระเจ้าอยู่ที่ใจเรา พระเจ้าก็นั่งข้างหน้ากราบเราเรานั่งลง กราบพระเจ้ากราบพระเจ้าปั๊บสามครั้งแล้วก็กราบพระธรรมอีกสามครั้ง แล้วหันมากราบพระสงฆ์อีกสามครั้งแล้วก็หันมากราบร่างกายตัวเองสามครั้งอีกนะ กราบไปได้ยังไงร่างกายมันก็บอกขอบคุณในสังขารร่างกาย ถ้าหากเราไม่มีสังขารเราก็คงรู้ทำไม่ได้คงไม่มีวันนี้ไม่ได้ นั่นพระเจ้านี่แหละอะไรจะประเสริฐเลิศกว่าสังขาร สังขารนี่เป็นสมบัติเลิศของมนุษย์ คุณจะเอาเงินทองมากองเท่าภูเขานี่ก็ไม่เกิดประโยชน์เลย คุณทำอะไรมันทำอะไรก็ไม่ได้หรอกเงินทองสมมุติ สังขารเนี่ยทำได้ทุกอย่างถ้าคุณอยากได้มีเงินทองกองเท่าคุณก็เอาสังขารไปหามันเดิมนะ ถ้าคุณอยากสิ้นกิเลสคุณก็เอาสังขารร่างกายต่อสู้กับทุกขเวทนาเนี่ยคำว่าความหิว นิวรณ์ความอ่อนล้า ความเหน็ดเหนื่อย นี่ทำไมคุณไม่สู้เนี่ย เอาใจที่สู้กับร่างกายนะ ถึงจะได้ทำมาครอบครองใจได้นะนี่นะนี่สมบัติมหาศาลคือร่างกายนะ นะ พระเจ้าตรัสกันนี่แหละเราถามว่าก็ทำมาเถอะนี่แหละนะ แล้วจะมีอะไรยิ่งใหญ่กว่าสังขารนะ บุญอันไหนจะยิ่งใหญ่เท่าสังขารที่มีมาล่ะ ทรัพย์ก็ได้มาแล้วนะบิดามารดาให้มาแต่เกิดนี่ทรัพย์ ที่พ่อแม่ให้มา ที่ทุนเดิมเราก็มีบุญเราก็มีมาทุนเดิมมาแล้ว ทำไมท่านจะปล่อยให้สังขารละกันทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ลมหายใจมีค่ามากมายมหาศาลทำไมพวกท่านไม่ทำเอาล่ะ เนี่ยมันมองเห็นค่าตรงนี้นะที่นี่เนาะ นั่นแหละ นั่นแหละพระเจ้าถึงเวลาภาวนาท่าน อานาปานสติ สติอยู่กับอย่างเดียว ก็เหมือนหลวงปู่เทศอยู่ที่นั่นแหละ ถ้ำขันตีนั่นนะ ท่านก็ดูลมนะดูเห็นดูชำนาญนะท่านย้ำลงเด่นดูเห็นดูชำนาญนะ เมื่อมันชำนาญเป็นของมันเอง ที่นี่เมื่อมันเห็นลมใครเป็นคนเห็นนะท่านก็บอกใจไม่ใช่เลยเป็นคนเห็นนะ ใจนั้นเป็นคนรู้เห็นลมนะ นอกอื่นใครจะเห็นเลยนี่แต่ใจเลยรู้เห็นอย่างเดียวนะผม แน่ จะให้ว่ายังไงเนาะใจมันรู้มันเห็นนะอยากรู้ว่าที่ไหนใจมันก็รู้เห็นทุกอย่างนะ นั่น นี่นะใจผู้รู้ผู้เห็นนั่นนะนะ อย่างอื่นไม่รู้เห็นหรอกใจนั่นรู้เห็นนะ นี่เป็นอย่างนั้นนะ แต่เราไม่เข้าใจเฉยๆนะนั่งก็หลับไปนั่งก็ลืมไปคิดไปเลย นะนะ เลยใจไม่สงบเป็นสมาธินะ นั่นมันจะรู้ได้ยังไงเนาะ ท่านเรียกว่า กิเลสครอบงำเรียกว่า เวทนาครอบงำนั่น มันก็เลยไม่รู้มีอะไรนั่นเป็นงั้น นะ นี่สติจะขาดเลยเราฝึกสติให้มันคงดาวอ่ะ คำว่าสติจะขาดนะ รู้ตัวทุกอย่างบนนะสตินี่นะ ทำอะไรก็รู้ตัวอย่างนี้ฟังเทศก็รู้เนาะ นะสติไม่ขาดนะ ฟังไปบางครั้งเอาใช้ปัญญาพิจารณาตามที่ นี่หลวงพ่อเทศก็มีบางคน
ครับ
ฟังไปพิจารณาไปเหตุผลไปจิตเฟื่องอบรมก็มี เหมือนปัญญาคนที่นะฟังพระเจ้าแสดง ธรรมจักรนั่นแหละ วันนี้วันพระเจ้าแสดงธรรมจักรอ่ะ
วันนี้เลยครับใช่ครับ
อืม
ครับ
อ่า อืมแต่ว่าโอ้เนาะ คนเราเราใช้ปัญญาพิจารณาเนาะ เลยเกิดปัญญาเกิดความรู้ เลยจะรู้รู้แจ้งชัดที่ใจนั่นแหละมันรู้ที่ไหนหรอกรู้ใจเราเนี่ย กิเลสมันที่ใจเรานั่นแหละ เนี่ยสมกับที่เราตั้งใจมากันนะ เราคิดขอบคุณเขา จะเป็นเจ้าภาพเอาค่าตั๋วเครื่องบินให้คนแล้วตั๋วเครื่องบินของคนนั่นแหละ นะแต่หลวงพ่อไม่ได้ออกตั๋วเครื่องบินเขาให้หลวงพ่อมาหลวงพ่อก็ยกบุญทั้งหมดให้ คนในออกตั๋วเครื่องให้เลยนะบุญหลวงพ่อมีก็เลยยกให้หมดเลยนะ นะ
สาธุด้วยครับ
อ่านะ ส่วนนี้ออกมา เขามีเงินนะออกตั๋วเครื่องบินให้เราได้ ก็บุญเขาหนุนได้นะ หลวงพ่อไม่ได้บุญหรอก คนเขาออกตั๋วเครื่องบินให้ค่าอยู่ค่ากินที่พักที่นอน เขาผ่อนอาศัยมีแต่ทรัพย์เขาหามาได้กันนั้นนะ มันอยากได้บุญเนาะ อย่าไปเป็นอย่าไปเมาบุญนะนะ นะ จะใช้เป็นเท่านั้นแหละนั่นแหละมันใช้กันไม่เป็น นะที่นี่แต่ที่สร้างไอ้นี่หอประชุมก็บริจาคไปอีก โอ้เราพูดมันดีเดียวก็ออกไปเลย เอาปลวนไปสามแสนเนาะ โอ้ก็ดีเหมือนกันนะนอกนั้นก็คนละสี่หมื่นห้าหมื่นคนละหมื่นสองหมื่นคนละพันสองพันสี่ร้อยห้าร้อยว่าเลย พอดีก็จะเสร็จแล้วแหละหอประชุม
เสร็จแล้วนะ
ในวันที่หกนี่เนี่ย ช่างก็บอกวันที่หกเสร็จแน่นอนบอกว่า แล้วก็เออถ้าเสร็จแล้วบอกให้ปิดบัญชีนะ อย่าไปบอกเขา บอกปิดบัญชีแล้วจบแล้วเสร็จแล้วบอกไปนะ